สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับลีโออาทิตย์ พบกับช่องมัดม่วนไลฟ์สไตล์เช่นเดิมนะคะ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่ ลีโออาทิตย์ก็ได้กราบไหว้คุณแม่ค่ะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้ น้องลีโอไมค์หมดหนี้ก็ได้โพสต์ข้อความว่า สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกหก ดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าหักโหมทำงานที่เกินกำลัง พักบ้างนะ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับโอไปนานๆ รักแม่นะครับ แม่เพนแม่น้องลีโอ เป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่น น่าประทับใจ ลูกกตัญญูรู้บุญคุณ สุขสันต์แม่เพนด้วยนะคะ วันนี้น้องลีโอมีความสุขมากๆ ขอให้หนูมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปค่ะ มาดูข้อความโพสต์แม่เพนกันบ้างนะคะ แม่เพนก็โพสต์เช่นเดียวกันค่ะว่า รักนะเหม่ง วันแม่ปีนี้ขอให้เหม่งเป็นเด็กดีของแม่ และแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดไป ตั้งใจทำงาน เฮงเฮงปังปังนะครับ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามานะเหม่ง แล้วก็มีอีโมจิหัวใจมาให้สองดวง วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา น่ารักชื่นมื่นกันทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียว แม่ลูกคู่นี้น่ารักตลอดเวลาเลย ขอให้แม่ลูกคู่นี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมหมดนี่ และข้อมูลดีๆจากแม่เพนแม่น้องลีโอ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ